อย่าคืนคืนเพาะกันจากอวยพรน์ไ่อยากเป็นมาไหนด้วยกันเอ้ยเฟินดีใจปกติกะอันอวยพรเป็นยู่แต่เราฟินดีใจฮะนะคืนเนาะตันเนาะเพื้นกะโบเคยใช่แบบนี้เพื้นกับพื้นแล้วเพื้นกับเล่ายังกําบยากออกแบบนี้ปัดในยันมันเก่าหน่อยถึงฟนโอ้ยเนาะปัดอะไกับปัดหนออะไรนี่ฮะน้ำไมเมีย สวัสดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเอฟซีเบอร์ทุกคนอะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลราฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวสวงก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ส,ส่องสาวสวงชาแนลเดยนะมีการมาพบปะกับสาวสวงคือเก่าแล้วพ่อพี่น้องเนาะมีบรรยากาศอันอ้อมห่อพรกับจักชิว่าจะได้พ่อพี่น้องเลยชิว่าค่นตกเรือยชิว่าเด็ดออกกับจักชิว่าจังไดเนาะหักคึิ่มๆนะทุกคนเลยแต่โมโหชิตกรืบบ่ เดี๋ยวชิพาพลอยพี่เราบึงเข่าหน้าช้าสว่างก่อนทุกคนเลยมันีตื่นมา,ากใจเศร้าเหมือนกันยักอันอีโผล่เป็นเห็ดยังอันเสียงตะต่อแตะๆอยู่ทุกคนเลยชิพ้าพลอยพี่น้องมาบึงเขาก่อนเนาะบึงเขา่าทุกคนเข่าหน้าช้าสว่างลมเดี๋ยวพวกเราจุ่มพวกเราเบิ่งเนีน่ เขาล่มทุกคนเอ้ยลมมันพัดเนาะฝนตกเรื่อยก็เขามันใหญ่มันบัดอ่อนแบบนีมันก็เลยล่มป่ะโอ้เขานาซาสว่างลมเนาะทุกคนเนาะคือแบบว่าฝนตกฟ้าห้องแะละคือบรรยากาศมันบกงทีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตกเดียวแดดออกแบบนี้ฝนตกพัดก็เขาพัดสูงใหญ่เนาะมันแบบ ก็เขามันสูงเนาะทุกคนเนาะมันก็ย่อมมีความอ่อนเนาะเวลาลมพัดมากกิน่อยมันก็อาจจะลมได้เกี่ยวยากเลยทุกคนเอ้ยป่ะสาวสวัสดกับบ่ลายใหญ่ห่างเนาะเพราะว่าสิพาทุกคนอ่าไปเบิ่งอีพอยแม่ตาแรกว่าสิไปข้างนอกค่ะหละทุกคนเอ้ยแต่จักแมนเพิ่นเฮ็ดอีหยังต่อต่อจะแต้อยู่เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งไปเบิ่งนํากันสาวสวัสดเห็นได้ยินแต่ดนต่อต่อจะแตะเดี๋ยวทุกคน พูดเพื่อนเพื่อนีเทิงกูอ๋อฉันลอเฉียงเลยที่ได้ของฝากจากเอฟซีอ๋อระเบิดเลยหัวฮักอเอียงอะนะครับอะไรแม่งคาอีกทุกคนบูวานี้พอเพิ่นก็ได้ของฝากจากเอฟซีเนาะได้ยังเนี่ยก็พอ ได้เองแน่ก่อเมื่อวานนี้ได้หลายเนือยู่อ่ะได้เครื่องตัดไม้พ่อนี่ตัดๆเดี๋ยก็ยังตัดอีนะทุกคนเดี๋ยวเพิ่นตัดตัวนี้แล้วเชิญเพิ่นลงมาก่อนเนาะให้รถไปก่อนบ่กายทางก่อนทุกคนตัดลงมาสิถึงเขาเจ้าอน้อยแต่บ่บ่น้อยเนาะพ่อเนาะค่ะตนี้คักตั้งแต่เช้าบ่ทุกคนเอ้ยตัดต่แตเพิ่น Vân hết thân cây sao vân thơ thơ đẹp đẹp cái mình hết chẳng đó tạc còn yên ping vô này tạc yên hải tầm anh ơi đưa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  Đó ออาชวนก็ได้เมงอันเมงข้ามบ่แม่เออเมงข้ามเมงข้ามเนาะทางฝั่งไทยจะเอิร์ดเม่งยังเอ็ดเอ็ดจะฟังได้เพิ่นเอิร์ดเม่งยังกินแซ่บแซบเลยทุกคนเลยเดี๋ยวเอิร์ลงมาลงมาแบบนี้ลงมาจะสัมภาษณ์ก่อนเคยค่อยเคยค่อย อ้า๋ยแต่เศร้าบคุณบอดเดี๋ยวนี้แต่เศ้าคุณแล้วไดว <c oughs> ้เครื่องได <c oughs> ้เครื่องคักะลองลองเครื่องใหมแม่ลองเครื่องใหม่ชินไดใจก็อยากลองแต่ว่านี่แล่ทุกคนเลยแต่คนบอกว่าต้องสากแบดก่อนอมวยเวทเพิ่ง <c oughs> รู้ว่าจากแวดตีแ,บบแ้วก <c oughs> เ้ยเนาะแอดเนบไม่พอกับทุกคนเลยแอด ใช่น่ะอน <laughs> นี้ไหม,มกัอนอ่าสบายดีเอฟซีเนี่ยวันนี้สบายดีเอฟซี FC สาวสมบังเด็กเมียมอฟอร์มล้วทุกคนเนาะด้เครื่องใหม่ยู่เป็นประเจ้าเลยเมนสบายดีเอฟซีแ่ยสบายดีพักกันเหตุยังเดี๋ยวนี้ตัดกิงไหม มันอยากเตยไปทางข้างเนี่ยก็เลยโสมแช่มมันนะเออตะกี้ก็วัตัดกยุบมนันน่ะคนขึ้นไปตัดได้ชงงายนี่สาวะวาวลงมาเ<ม>ออยาบัตรนี้มีเครื่องมือคักเนี <laughs> <laughs> ่ยเราฮาวอยู่แต่้าวผู้เมื่อวานนี้ได้ได้ของฝากจากเอฟซีได้ฟฟไดยังเนี่ยขอวานพอได้ยังเนีเมื่อวานอันนี้แค่เพิ่นห้งอยงยนะ <c oughs> ไเง,งเนาะเลื like, ่อยๆขอเบาหายเลื่อยๆเรื่อย <c oughs> เยนาะ <c oughs> ไดเ้เล็กเลือเลล้อยแหละก็ได้สวรรค์พ้อมแล้วก็ได้หินเกียได้หินเกียหินเกียอือมกับยาบำรุงร่างกายเขาบ่นลสมุนไพรนะบำรุงร่างกายเ,าเป็นได้ของมันซึ้ได้มากแล้วกันวิยุวเศร้าแบบนี้ภูมิใจลหลยๆายนาะเข่ากับโบเคยได้ของฝากจาก จากไทยเนาะแลวก็จากคนอื่นนะอ<น>เขาบ่ได้เครืองบบเคยได้เคืองทันสมัยแบบนี้อีกเรือนนะโดยใช่ได้เรื่อ,เอนเป็นมือเนาะ่ด้ใช้มือเราคนเนาะสาสมวกันยังเคยอยู่ตะกี้กะรเคยมีเรื่อยอยู่แต่บ่มีเรื่อยทันสมัยแบบนี้แมนแบบนี้ก็โอ้คักแล้วเนาะเฮ้ยได้มาแล้วกัคักเนี่ยดีใจอันนี้ก็พวกอินทีเนาะอันเอฟซีสาวสมวาง พบกันที่พดีงามันนึ่งไปทางๆเนี่ยยานมันหักทับมันหลุดเวลาคนผ่านไปผ่านมานะ<ม>นเลยก็ล<ะ>เลยตัดออกก็<อ>คือทีู่หูกันนะเนาะพอะเนาะอันต้นอันนี้นะงามันมีนสิโพยเนาะเวลาผ่าลมฝนตกอ่ะเขาอย่ามันเวลาคนขี่รถไก่ที่เขาอย่ามันหักทับทา้งอย่างนี่นะก็เลยกังไว้ในใจเพื่อนก็นอยากกันต,ตัดตะกี้่ิดเลยเนาะ เหนเมื่อยคือเดีกตัดกะเตะหึงๆเตงหึงก็ตัดยู่หอตัดบ่ได้หลายนะมันเมื่อยมาแต่โปนะทุกคนเพิ่นตัดแล้วตะกี้เนาะพอมันเมื่อยแบบนี้เพราะว่าตัดในช่วงงานนึงก็เมื่อยบนเทียงหลายตัวแล้วใช้ผ้าตัดเนาะเมื่อก่อนเขาเขาเขายังเด้มีเครื่องแบบนี้เนาะเ่าผ้าตัดนะเพื่อเพื่อสิขาดงานหนึ่งกับโมเมนต์ง่ายสิขาดงานหนึ่งไงอันนี้สบายเลยนี่อันนี้ กองจะเพ่งอยู่ในเฮิงบ่ตัดนี่บ่อือบ่ฮอดบ่เฮิงหม้อน5นาทีซ่ําแต่ละหน้านี่ประมาณนาทีนึงก็บ่ได้นะวิตวิเลยนะเนาะแม่นๆเอาเพงหลายเนาะที่มาเฮาจี้ใส่จวเดียวักกวบลดบัดนี้ต้นใหม่นี่เฮือนสิบ่ยังทุกคน หมอเขาก็แปลงกระช่วนที่มันนั่นคือซื้อเนาะเอาของใหม่มันหุนหาตรงดังแล้วอะจีมือไหม่กับตัดละขั้วมาเฮ็ดขั้วแล้วอ๋อแล้วจีไ่ได้อยูไม่ได้เจ้าวันนี้ม่เตีผักดิมันกระชิง่ายกลัวเข้าเอาผ้าพันธุเอาดิแมนจีไม่ได้ยูไม่ได้เจาบัดเดี๋เนาะกลแล้วผ้าพันธุเอาเป็นได้ความรู้สึกดีใจบะโอ้ยก็ดีใจนะเนาะเพงแล้วหักสาเมียนสมกับอิปซี่ผักมาให้เนะ่ย กัดแง่เลยเจ้าอวยพรจากใจจริงเจ้าให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งเพิ่นฟังนู้กูเพิ่นฝากมาให้เพิ่มเจ้าอวยพรจากก้นเบิ่งมาจากใจเจ้าเลยเนาะถอยก็ว่าบอกบอกจริงมันได้เนาะบอกบุปินบันไดเด้ะเอฟซีเด้อชุดเด็กเนาอ่ะเป็นชื่อถาเนาะเจ้ากาลาคนกาขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีสาวสมวังละลายเนาะแตกระทั่งพูง่ายจะดีเพิ่นผู้ฝากมาเนาะอ่ ผ่าเครื่องอุปกรณ์การสร้างเนาะการสร้างมาให้พ่อสาวสมหวังเนาะก็คอยเพิ่อนอยู่ดีไม่แห้งแล้วก็เน่นสุขภาพเข้มแข็งเลยอยู่ดีไม่แห้งมีสุขภาพเข้มแข็งอะไรกัพิ่นสมหวังนสิงพิ่นหวังบะแมนแล้วกะอือ้าว่าเดียวนี้เพิ่นรวยอยู่แล้วกะให้เพิ่นไปได้ไดมให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเนเนาะ การสมมติว่าคือเพื่อนสีทําเพิ่นทําธุรกิจเนาะใดนึงก่าให้สูตรเลือดสูรเลือาดลื่นให้เพิ่มเพิ่มขึ้นเนาะเบบคมควมดีหรือว่าเงินทองของเพื่อน่ะนะเนาะเพื่อนให้มาอะไรก็ให้กลับคืนไปหาเพื่อนเนาะร้อยเท่าพันเท่าเนาะร้อยเท่าพันเท่าเพิ่นนี่โดยสาทุนะสาถูกเพื่อนก็อยากคืนเนา่กกอจากอวยพ่อมาอยากเป็นบานใดดึงว่นเอ้เพิ่นดีใจ ปกติกะอันเพือนเป็นโยูแต่ว่าเพือนดีใจฮนะพื้นเนาะต่ำเนาะพื้นกับโบเคยใช่แบบนี้พื้นกับพื้นแล้วเพือนกับเ่าอยังกับอยากออกแบบนี้ปัดในยันมันเก่านะทุกคนโอ้ยเนาะปัดเลยกับปัดหน่อยนี่หาดนามัยเมียเข่าอวลีได้ลูกเลยนี่นะแม่นใช่อกเข่าวลีเดียวพอสีไปตัดให้เบิ้งเด้อไหมตามมาเบิ้งงานได้แบบนี้ที่ฝีงานทางทางสิ หอหันลงแล้วแต่หาดสิมาตัดเออท่านได้สอบสิมาตัดงานวม่ไงเนาะออสิมาตัดให้ลูกเบิกไงเติอเปือคนได้สำสำการข้อนะสำคาสาขาสาสมวังเนาะงานได้รับกเปลี่ยนสาธารดียว หาปุ๊ดโหลดบางดนาทีเนาะเออแล้วอีกปุ๊ดถกจีนจักกันนะไ่ถือว่าบอสลองงานให่ยังไงองงานอย่ยังไงเบรห้องอาเบอรหอดน้าทีอเลทุกคนเลยบอสบันทจับไว้บรหอดน้าที่เลทุกคนมาเลย ปาเขาเขาเขาคักกะลิสขักแทงเนาะคักขักขักขักแล้วขอบคุณท่านอีกเทนึงขอบคุณแล้วดีใจเนาะได้เครื่องคักกะลิก่อนมันเนี่ยบางที่บนอาชบะ ม,มันเห่าเลยมันอยากแก่เลยเนาะใหม่ที่กินได้เด้พี่น้องเอย้ยนี่นะอันนี้นนนมันเห่าเลยมันแก่แล้วเป็นนายผมกันเดี๋ยวเ้ากับสีปล่อยเพิ่นต,ตัดไปก่อนนะทุกคนช <laughs> มคำทันวหยอยู่มาได้รีวิวขายเด้อทุกคนเนาะ <laughs> กับสิบ,บ้านรีวิวมันคว่วภูมิใจพ่อเพิ่อนอะไรพ่อพิ่นดีใจเนาะ <laughs> กับตั้งแต่ ตั้งแต่เศ้าคุณคนๆตั้งแต่ฉากแตเต็มเนาะมาล,ลองต่อไปแตกเมเลนะปวนไปอยู่แต่เศ้าคักคคักแล้วองานเต้นคักแล้วพอไป้องเบ่งอาะวางหินดีใจก,กับไปอยู่ไปเศ้าต่อแต่เต็มมือบัดขึ้นบ่เนียทุกคนเลย,อยอทอนบังไงบาเนี่ ได้แบกได้บ่ได็กวั่ละขวไวนแกลใอย้้เบไู่้่ไหนเนี่ยีิมปุ๊บก็แค่ัวน่แหละังละวเด็กไม่คาแบบยก็จใจอยู่เรืองเนาะเกินละขวหรอปะแค่แงนถังละลขวอ่ะนอนลงนะเออมดข็ีนทุกคนเลย เบรกเข้าไปเแบบ็กใหม่ยังได้เบรกเข้าไปใายใได้กันนะทุกคนเลยเมียแบบเพอร์เขาในเหล่าชิลักเฮียเนาะอ <laughs> เอ็ด้วยบะดนี่อเออแก้ไป กไปแช่เดรอุดยุทานบะขึ้จริง้นยทานจ้ะไม่ดีไปทานได้เนาะได้นะเอองั้นก็เก็ไปเห็ดพื้นิงงั้นเอเออ

โอ๊ยตกน้ำทันทุกคน โอ้บังเด้อถึบอกบาซิโน,นว้าวเพื่นเมย์เพิ่งจะวัหฮิตรักหัวนเนาะเพราะว่าตัวเกา่ามันกลอยากดอกเขาเนาะไหมเนาะนแล้ว,วโคเลย์ชาสมวังเกตเตอร์ปีปังแดดเดี๋ยวฮัา,ากัสิปล่อยเพื่อนอนะ่ะ นัไปก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสาสวงกสิคนไม่ซอยเมก่อนทุกคนเลยโดยน้าพรมพี่น้องเดี๋ยวสาสวงกสิด้ปิดคลิปก่อนเนาะสาสวังกสิคนไม่ซอยพ่อก็เมก่อนแล้วก็ฉีได้ออกไป่ายคลิปข้างนอกทุกคนเลยโดยสำหรับท่านใดที่มาบึงคอดวันนี้ชาวสวางกขอบมุขขอบใจรายเด้อที่บาขานโฆษณาสาวสวางเนาะโดยอ่าแล้วก็ขอบบุญขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีพร้อมที่ได้อันฝากอุปกรณ์การสร้างมาให้พ่อเพนาะโดยชาวสวางขอบลาลาเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆ โดยมาฮอดบงนี้ชาวสว่างกาจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กะไป้พ่อๆกัน,นใลยนคลิปหนาเนาะทุกคนเนาะโดยชาวสว่างกาจะได้กล่าวคำว่าสบายดี